อภิสิทธิ์ เสมอเหมือน เกี่ยวไว้ครับธนาธรสามิลา มาแล้วศิรวิทย์มโนวา ศิรวิทย์ยิงโอ้โห เจอ ธนาธรสามิลา สมกฎเงากามให้สวยครับจังหวะนี้วิ่งไหมทันหรือเปล่าไม่ทัน หลุดออก สำหรับผู้รักษาประตูครับณัฐภาสสิทธิสวัสดิกุลยังไม่ยอมเสียประตูแม้แต่ประตูเดียว มาได้ไหมอย่างไรเคาะมา ยิงไกลด้วยเท้าซ้ายฮุบเข้าไป ว่ามงคลกรครับทั้งซ้ายและขวาเลยครับแข็งแล้วคล่องและว่องไว มีแววนะครับมีแวว นี่นะครับทำไปแล้ว3ประตู เหมือนกับผู้เล่นหมายเลข11ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักแล้ว ปริญญาภูมิทศ ก็3ประตู เก็บได้ครับศิริวิทย์ระวังศิริวิทย์ ว้า วุฒิชัยไม่มีรู้ครับ ลงไปฉายแวว แล้ว ไม่ทับตำแหน่ง ให้ครับ เข้าฮอตก่อน อภิสิทธิ์ทิ้งไกลติดธนาธรสามิลา ไล่ขึ้นมาติดอภิสิทธิ์เสมอเหมือน ในดูครับ อัครวิทย์สุวรรณโชติ ไปได้ไหมอย่างไรไปแล้วครับเอกนันท์ขันสิริวงศ์ เอกนันท์ให้ เอาแล้วไป ให้ไม่แม่นพอแล้วก็หลุดออกไป อายุไม่เกิน16 ปี มาได้ไหมอย่างไร เสนาประกรณ์แก้วระยะครับส่งไว้ด้วยความ บริสุทธิ์ยุติธรรม ความยุติสองผู้ตัดสินเรา ดาวซันโวครับศิรวิทย์มโนวา ศิรวิทย์ยิงอ้าวเจอหลวงพ่อคาได้ตามเสาต้นถึง11ประตู และได้วันนี้อีก1ประตู12ประตูครับดาวซันโวไปแล้ว มาได้แค่ไหนอย่างไรครับโยกบอลออกขวาออกซ้าย แตะไว้ครับเอกนาน มาแล้วชวกรมณีรุ้งให้ เกี่ยวเอาไว้ อภิสิทธิ์ตั้งโดง อาคริตยิงหรือไม่ ไม่เข้ากรอบ ธนพล ให้มา ชวกรมณีลุงนี่ครับเสริมสร้างกระดูกและประสบการณ์ครับชวกรมณีลุง <laughs> นี่แล้วเปล่าไม่เป็นไรลุกขึ้นมาไอ้หนู ตัวน้อยๆไม่ถึง100 ปอนด์มาแล้วอภิสิทธิ์เสมอตลอดไอ้ เก็บไว้ห่างตัวไปนิดนึง อาวอไม่ได้บอล มาได้ไหมที่หมายเลข18อาวอครับเคาะ อภิสิทธิ์พักเข่าแล้วเคาะออกมาศิรวิทย์มนวลศิรวิทย์อ้าวไปเข้า2-3อ้าว เอาละครับอีกหนึ่งประตูหรือเปล่า ไล่บอลขึ้นมาพักไว้ในแดนกลาง บังไว้ได้ไหม ให้ไปครับหน้าประตู ได้ไหม อ้าวพักบอลไว้ก่อนเจ็บอยู่ ครับครั้งที่ 14 ประจำปีพุทธศักราช 2557 แตะถึงนะครับตบมือด้วยครับตบมือด้วย ขอบพระคุณครับ นี่ครับรักเพื่อนคู่แข่งขันนะครับไม่เอาเปรียบต่อกันและกันครับ น้ำใจไมตรีครับเกี่ยวไว้ได้ครับโชกรแต่ว่าหนักตัว ให้มาเอกนาถอภิเดชติดโชกรไม่ได้ลงโชกร ไม่ผ่านธนาธรสามิลาให้ติดบล็อกอภิสิทธิ์ เกี่ยวไว้ให้ทันทีไปแล้วสไตล์โยกตัวครับยิงทันที ครับตามค่อนข้างห่างครับ 7-0 ให้ครับ ให้ ได้ไหมอย่างไร มาแล้วครับธนาธรสามิลา ไป ชวกรไม่ได้ลงเปล่า ปั๊มสู้ไม่ได้ รบกดเขาเก่า ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาแข่งขันซะแล้ว เข้าแถวกลางสนามไว้ครับคุณแม่ ขอแสดงความยินดีด้วยว่าคว้าแชมป์ไปได้ครับ Lamnarai United เลยครับ ครับได้รับเกียรติจากท่านสท.ปรีชาเพ็ญสุริยาครับให้เกียรติต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณครับท่าน